เอาเริ่ม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปุณครวิน
นั่งดี
ชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปา วันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่านใบงานที่แม่ครูให้ครับ
ๆเริ่ม
เทพจูนจูปิเตอร์กับลิง
ชี้ข้างล่างป้ามองไม่เห็น
กาลครั้งหนึ่ง มีคลานประกวดลูกสัตว์ท่ามกลางหมู่สัตว์ทั้งหลายในป่า
ชี้ข้างล่าง เออ
โดยมีเทพจูปิเตอร์เป็นผู้ทาน
ประธาน เป็นผู้ประธาน
รางวัลแน่นอนว่าเรา
ว่าบรรดา
บรรดาแม่สัตว์ผู้ภาค
อืม
ภูมิใจ
อืม
ทั้งใกล้และไกล
อืม
ต่างนำ
อืม ข้างล่าง ชี้ข้างล่าง
ลูกของตนมาร่วมงาน
อืม
แต่ไม่มีใครมาถึงก่อนแม่ลิงเลย
อืม
มันอวดลูกน้อยต่อหน้าคู่แข่งอื่นๆ
อืม
ด้วยความภูมิใจ
อืม
อย่างที่คงพอจะวาดภาพได้มีเสียงหัวเราะดังประสาน
อืม
ขึ้นทัน
อืม
ทีที่เล่าสัตว์
เหล่าสัตว์
เราสัตว์และเห็นลูกลิงด้วยตัวน้อย
อืม
จมูกมันแบน
ของมัน
ของมันแบนน่าเกลียดไร้ขนปกคลุม
ไร้ อืม
และด้วย
ดวง
ดวงตา
ชี้ข้างล่าง
เหลือกบน
โปน
โปน
อ่า
อยากหัวเราะก็หัวเราะไปแม่ลิงเลย
เอ่ย แม่ลิงเอ๋ย
เอ๋ย
แม่ลิงเอ๋ย ไม่เอก โอเค
โมเอเม
ไม่โท
เม
แม่
แม้ว่าเทพจูปิเตอร์จะไม่ประ
อ่าฮะ อ่าฮะ ทออาอา
ทาน รางวัลอะไรให้ขอเขาแต่ข้ารู้เต็มอกว่า
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
เขาน่ารักที่สุด
อ่าฮะ
อ่อนหวานที่สุด
อืม
และเป็นที่รักของข้าที่สุดในโลก